อ๋อสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมสำหรับวันนี้ครับเราจะมา review กันครับกับ Mobile Suit อีกตัวนึงครับจากภาคไอรอนบลัดครับโดยที่ตัวที่เราจะ review วันนี้ครับเป็นตัวที่เรียกได้ว่าในเรื่องเนี่ยก็โดนทำร้ายหนักมากนะครับ story ของเขาก็ยังโดนทำร้ายหนักมากอีกครับแต่ในทางกลับกันครับโมที่ออกมาครับมันดีงามมากๆเลยครับซึ่งนั่นก็คือเจ้านี่เลยครับ Valkyrie Frame Helwig Ringer นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าเป็นหุ่นที่ออกมาชั่วพริบตาในซีซั่นสองแล้วก็โดนทำลายแบบงงๆโดยที่ไม่มีใครจำได้นะครับแต่เอาเป็นว่ายังไงก็เถอะเรามาเริ่ม review กันเลยดีกว่านะครับกับ Helwig Winger ครับผมโอเคก่อนอื่นเนี่ยมาดูที่ตัวกันก่อนดีกว่าครับก็เนื่องจากเป็นโมของ Iron Blood นะครับผมก็ต่อมานะแหละตัวเนี้ยก็นี่ก็เพิ่งซ่อมเสร็จนะครับแล้วก็ตัวนี้จากตัวอื่นตรงที่ว่าผมทำการตัดเส้นไว้บางส่วนนะครับจะเห็นว่ามีรอยดำๆตามตัวนะซึ่งแต่ก่อนผมก็ตัดเส้นไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่นะครับก็เลยออกมาในสภาพนี้เนาะโดยที่ตัวโมเขาตอบว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสวยนะครับเรียกได้ว่าโมเนี่ยดีมากๆเลยนะครับแล้วก็เหมือนกับถอดแบบมาจากในอนิเมะเนี่ยเรียกได้ว่าตรงเป๊ะนะครับเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะขาดแค่ visor สีเขียวตรงกลางเท่านั้นเองนะครับผมแต่ที่นี้คือโอเคหมดเลยนะครับจุดขยับอะไรลูกเล่นอะไรครับถือว่าทำมาได้ยอดเยี่ยมเลยรวมถึงอาวุธประจำตัวของ Helwig Winger ครับก็คือ เจ้านี้เลยครับ Valkyrie Buster Sword ครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นดาบที่ใหญ่มากนะครับใหญ่กว่าโตหุ่นอีกเนี่ยแล้วก็ยาวเกินลำกล้องของเราไปด้วยนะครับผมต้องว่าเป็นอะไรที่แบบมันยอดเยี่ยมครับอันนี้เนี่ยถึงดาบมันจะกลวงก็เหอะแต่ถือว่าเป็นหนึ่งในอาวุธที่ผมถือว่าทำออกมาได้สวยหนึ่งในต้นๆของซีรีส์ Iron Blood เลยนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยอืมโอเคครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดู story กันคร่าวๆก่อนดีกว่า Helwig Winger ครับว่าทำไมผมถึงว่าเป็นตัวที่โดนทำร้ายหนักมากนะครับโอเคอย่างแรกเลยในเรื่องเนี่ยออกมาตอนแรกก็คือจะมาสู้กับวีดานะครับแล้วก็วีดาไม่ยอมสู้ด้วยหนีไปก่อนไม่ได้หนีสิแบบไม่ยอมสู้ด้วยก็หนีก็เลยไปนะครับเจ้าตัวก็ไม่ได้สู้แล้วหนึ่งคนนะครับอีกคนนึงที่โผล่มาครับก็คือจะไปสู้กับฮัชมาลครับทีนี้พอวิ่งเข้าไปสู้กับฮัชมาลปุ๊บก็โดนฮัชมาลถีบตุ้มติดกำแพงนะครับแล้วก็โดนมิคาขโมยดาบไปแย่งซีนจบตรงนั้นนะครับผมและปรากฏตัวอีกทีนึงครับก็คือตอนที่ขึ้นไปสู้บนอวกาศเลยซึ่งบนอวกาศเนี่ยก็จะเห็นเจ้าตัว ก็ไม่ได้เห็นเจ้าตัวโชว์ฝีมือนะครับเห็นก็คือเข้าไปฟันฟันใส่คิมาริสวีดาแล้วก็โดนสว่านเสียบทะลุฉึกจบนะครับก็เป็นอันจบสิ้นของเฮลลิวิเกอร์นะครับเนื้อเรื่องในมีแค่นั้นเลยนะครับคือออกมาโดนยำเละอย่างเดียวนะครับผมถึงตัวหุ่นเนี่ยจะดูเท่ดูแข็งแกร่งขนาดไหนก็ตามนะครับอ่าตัวที่นี้ครับ backstory ของเขาครับ backstory ของเจ้า Valkyrie Frame ตัวนี้ครับต้องบอกว่าเป็นอะไรที่เลวร้ายไม่แพ้กันนะครับก็คือ เจ้าเนี่ยครับเป็นหุ่นที่จารันฮอไม่เอาครับเนื่องจากเจ้าตัวนี้ครับเป็น Valkyrie Frame ที่ถูกสร้างมาเป็นอันดับท้ายๆเลยนะในในเรื่องตอนจะจบแล้วคันพิวอซึ่งแน่นอนว่าถูกสร้างมาให้แบบโอเคแข็งแกร่งนะครับถึกทนหนามากๆนะครับเท้าก็แบบยืนมั่นคงกับพื้นสุดๆนะครับสามารถแบก Buster Sword ได้นะครับซึ่งแน่นอนว่า กันดั้มเฟรมเก่งเรื่องนี้มากกว่าครับ เจ้าเฮลิวิเกอร์ก็เลยไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ แล้วก็โดนเก็บดองไว้ยาวๆนะครับ แล้วก็เป็นแบบนั้นเลยจนกระทั่งจารันฮอครับ ก็จะสร้างหุ่นเบนะก็คือเกรซนะครับ ก็เลยไปนั่งวิเคราะห์จุดดูครับว่าโอเคมี Valkyrie Frame ตัวไหนเนี่ยพอใช้ได้ไหม ก็ไปเจออลทีเดกับเจอเจ้าอากิมเรดนะครับที่เรา review ไปแล้ว แล้วก็เจอเฮลิวิเกอร์ครับเจอทั้งหมด สาม ตัวนะครับ เพราะว่าชื่อบอกมาแค่ สาม ตัว จารันฮอครับปัดเจ้านี่ตกตัวแรกเลย เนื่องจากว่าเป็น type หุ่นหนัก เป็น type หุ่นถึกนะครับ แล้วก็ถืออาวุธใหญ่ ซึ่งจารันฮอไม่ชอบเขาจะเอาเกรซจะเอาตัวเล็กๆ บางๆ เบาๆ ก็เลยไปทำกิมเรดแทนนะครับผม สรุปเจ้านี้ก็เลยโดนดองยาวแล้วก็โดนจับแยกชิ้นส่วนนะครับ จนแมกกลิสเนี่ยไปเจอแล้วก็เอาเกราะของเฮลิวิเกอร์นะครับมาสวมให้กับออทิเดไม่ใช่ออทิเดสิสวมให้กับกิมเรดนะครับเลยกลายเป็นเจ้าตัวนี้แทนนะครับผมแล้วก็มาเป็นหุ่นในสภาพปัจจุบันนะครับอ่า โดยที่เฮลิวิเกอร์ครับถ้าเกิดพูดตรงๆแล้วเนี่ยก็เป็นหุ่นที่ค่อนข้างสวยนะที่ผมบอกไปนะครับโดยที่รอบตัวครับจะเห็นว่าติด thruster ทั้งหมด หก จุดนะครับที่ไหล่สองที่หลังหนึ่ง สองนะครับผมถามว่าทำไมติดที่ไหล่ครับนอกจากเฮลิวิเกอร์ครับจะต้องใช้แรงในการยกเจ้า Valkyrie Buster Sword เนี่ยสูงมากๆ ก็เลยต้องติด booster ไว้ที่ไหล่ครับเพื่อช่วยในการยกตัวนะครับผมรวมถึงขาครับขาจะเห็นว่าแยกเป็นสี่ส่วนแบบนี้เนอะซึ่งขาตรงนี้ครับแยกเป็นสี่ส่วนเนื่องจากว่าเวลาถือ Buster Sword ครับมันจะหนักมากไอ้ขาสี่ส่วนตรงเนี้ยจะช่วยให้ยึดตัวกับพื้นได้นะครับเพื่อให้สามารถทำเหวี่ยงดาบได้ตามใจชอบนะครับผมเป็นแบบนี้เนอะส่วนเรื่องจุดขยับครับไปดูกันดีกว่าเนอะจุดขยับครับอย่างแรกส่วนหัวครับอ่า นี่นะสามารถขยับเข่าได้ครับซึ่งเข่าตรงนี้ครับเป็นหนึ่งในอาวุธที่ในเรื่องไม่ได้ใช้นะครับเข่าตรงนี้ครับมีสามารถเป็นเหมือนกับเอาไปแทงเป็นสายฟ้าได้นะครับแต่ในเรื่องนี้ไม่ได้ใช้นะท่านี้ได้โผล่ในเกมนะครับผมหัวครับสามารถหมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะครับไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้นแขนครับถึงจะบอกว่าแขนใหญ่ขนาดนี้แต่ก็สามารถหมุนได้รอบนะครับแล้วก็ยกไหล่ขึ้นมาแบบนี้ได้ด้วยโดยที่ไหล่ตรงนี้ครับจะเป็นแกนสองจังหวะนะเดี๋ยวผมถอดมาให้ดูก็เลยจะเป็นแบบนี้นะครับจะเห็นว่าจะมีในส่วนนี้แล้วก็ส่วนนี้นะครับผมทำให้ไม่ค่อยติดนะครับแล้วก็สามารถทำให้ action ท่าถือดาบใหญ่ได้เต็มที่นะครับผมส่วนแขนก็แน่นอนครับว่าหลุดง่ายนะครับอ่านี่มันหลุดแบบแปลกๆนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งแล้วกันเอาเป็นว่าตรงนี้หมุนได้ไม่มีปัญหานะครับข้อศอกครับเป็นจุดขยับสองจังหวะนะครับแต่ว่าได้ไม่สุดเก้าสิบองศาเนอะแล้วก็หมุนข้อมือได้ตามปกตินะครับแต่ข้อมือของ Helmwige ครับต้องว่าค่อนข้างที่จะแน่นพอสมควรเลยนะครับเนื่องจากว่าเป็นตัวที่ ต้องถือดาบหนักครับถืออาวุธที่ค่อนข้างหนักเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวหุ่นก็จะค่อนข้างแน่นนะครับผมโอเคแต่เดี๋ยวผมขอซ่อมไหล่แป๊บหนึ่งนะครับ หลังจากที่ไหล่มันหลุดไปเมื่อกี้ โอเคเรียบร้อยนะครับ ติดกับ โอเคขออภัยในการขัดข้องทางเทคนิคเล็กน้อยนะครับทีนี้มาดูส่วนช่วงล่างกันดีกว่าครับส่วน booster ครับสามารถขยับไปข้างหลังได้นะครับสำหรับเวลาพุ่งตัวเนอะแล้วก็นะครับหมุนได้แบบนี้นะครับอ่าซึ่ง ไหล่หลุดง่ายมากนะครับคือนึกว่าไหล่มันทำดีก็เหอะแต่มันหลุดง่ายมากนะครับเอวสามร้อยหกสิบองศาครับยก body ขึ้นลงแบบนี้ได้เหมือนตัวกิมเรดนะครับขาครับเตะขึ้นไปข้างบนได้สุดๆเหมือนกิมเรดเลยแต่ว่าข้อเสียคือยกแล้ว อาจจะไม่สามารถยืนเท้าเดียวได้นะครับ ข้างหลังได้เหมือนกันนะครับ เข้าสองจังหวะเหมือนกันครับ อ่า ชิ้นส่วนมันหลุดง่ายมากเลยนะครับ เนี่ยหลุดแล้ว โอ้ย เดี๋ยวผมน่าต้องหากาวมาแปะแล้วนะหลังจาก review เสร็จนะครับ แล้วก็เท้าครับสามารถขยับซ้ายขวาได้นะครับผม และตอนนี้ก็เดี๋ยวเราขอซ่อม Helwig Figure ของเราสักพักหนึ่งก่อนนะครับ โอเค ซึ่งการที่มันหลุดง่ายขนาดนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะเพราะมาจากส่วนที่ว่าเป็นตัวที่ผมค่อนข้างเก่าเนอะและตัวนี้ก็คือผม จะว่าไงดีไม่ได้เก็บเหมือนตัวอื่นนะครับผมเก็บในตู้แยกเพราะฉะนั้นไอ้ตู้นี้อาจจะฝุ่นเยอะนิดนึงหุ่นก็เลยพังง่ายนิดนึงนะครับผมแต่โอเคครับถือว่าจุดขยับส่วนใหญ่ก็คือดีนะติดแค่ชิ้นส่วนหลุดง่ายไปหน่อยนะครับโอเคทีนี้มาดูเมนหลักกันดีกว่าครับก็คืออาวุธครับหรือเจ้า Valkyrie Buster Sword อันนี้ครับซึ่งเจ้าดาบนี้ครับในเรื่องไม่ได้บอกนะแต่ว่าแยกเป็นสองส่วนนะครับส่วนหนึ่งจะเป็นพลองเหล็กนะครับอีกส่วนหนึ่งจะเป็นตัว Buster Sword นะครับซึ่งจริงๆท่านี้เนี่ยก็มีใช้ในเกมด้วยนะครับแต่แน่นอนว่าในเรื่องไม่ได้มีโผล่อะไรบอกมาเลยนะครับว่าทำได้ส่วนเวลาถือดาบครับแน่นอนก็สามารถถือได้เลยชึบ แบบนี้นะซึ่งวิธีถือครับมันจะสามารถถือได้แบบหนึ่งมือหรือสองมือนะครับซึ่งทางนี้ผมจะขอถือแบบสองมือดีกว่านะครับผมเพื่อความเท่ของหุ่นนะครับแต่เดี๋ยวขอ แงะชิ้นส่วนแป๊บหนึ่งนะครับ ผมว่า review จบผมน่าต้องไปซ่อมเพิ่มนะครับไม่ใช่แค่ซ่อมสีหรือไม่ใช่แค่ซ่อมชิ้นส่วนแล้วล่ะน่าจะไปซ่อมข้อต่อเลยนะครับตัวเนี้ย เราอาการมันค่อนข้างที่จะหนักสุดๆเลยนะครับโอเค ใส่ เอวกลับนะครับใส่ ไหล่กลับอืม โอเคแล้วก็เอาดาบมาต่อกันแบบนี้ชึบนะครับ เท่านี้ครับก็จะได้เรียบร้อยแล้วครับกับ Helwig Figure ตอนถือ Valkyrie Buster Sword นะครับซึ่งเป็นดาบที่ใหญ่มากนะครับแล้วก็ถามว่าตัวดาบหนักไหมไม่หนักเลยครับเนื่องจากดาบกลวงนะครับแต่ว่าด้วยขนาดของมันครับทำให้ดูเป็นอาวุธที่น่ากลัวนะครับแล้วก็รุนแรงมากๆด้วยโดยที่ดาบมันนี้ครับอย่างที่เห็นในเรื่องเลยครับว่าบาบาทอสใช้เนี่ยก็สามารถใช้ฟันผ่า เอ็ม เอ Hashmount ได้เลยนะครับมันรุนแรงระดับนั้นเลยครับเป็นดาบที่เอาไว้ฟันกระแทกใส่ เอ็ม เอ โดยเฉพาะนะครับซึ่งดาบนี้เนี่ยบอกว่าพลังของมันครับไม่ธรรมดาเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับน่าเสียดายที่ในเรื่องเนี่ยเราไม่ได้เห็นเฮลวิกใช้เลยสักครั้งเดียวนะครับเคยใช้แหละแต่ว่าฟันไม่โดนนะครับแล้วก็ตอนที่จะใช้เข้าไปแทงฮัชมาลเนี่ยก็โดนฮัชมาลเตะกลับไปนะครับผมช่างเป็นหุ่นที่น่าสงสารอะไรขนาดนี้นะครับแล้วที่สำคัญก็ชิ้นส่วนนะครับหลุดง่ายมากโดยเฉพาะตอนถืออาวุธข้างบนครับคือจะบอกว่าตรงนี้เนี่ยมันบุ๋มลงไปเห็นใช่ไหมครับเพราะงั้นเวลาผมถืออาวุธแบบนี้ครับจะกลายเป็นว่าหุ่นเนี่ยครับ มันจะถ่วงน้ำหนักมาที่ส่วนข้างหน้าพอน้ำหนักส่วนหน้าเสร็จปุ๊บกลายเป็นว่าหุ่นก็เลยจะหลุดง่ายขึ้นนะครับอันนี้เป็น ข้อเสียสุดๆเลยนะครับ แต่โอเคไม่เป็นไรนะ เพราะว่าหุ่นตัวนี้ครับต้องบอกว่าเป็นตัวที่ ผมชอบแล้วก็เท่มากๆนะครับ แต่ว่าก็เดี๋ยวคงจะต้องไปซ่อมก่อนนะครับ ซึ่งนี่แหละครับก็คือรีวิวประจำวันนี้ครับกับเจ้า Helmwige Reincar นะครับผม Valkirie Frame ที่ถูกทำลายเยอะที่สุดในเรื่องนะครับ ถึงมันจะเท่ขนาดไหนก็ตามนะครับ รวมถึงโมของผมก็ใกล้จะพังแล้วนะครับ เพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้ครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ครับก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คราวหน้านะครับ ผมขอตัวไปซ่อมโมของผมก่อนนะครับ บ๊ายบาย